สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ สองว่านมงคล โบราณว่าค้าขายดี มีโชคลาภ เหลือกินเหลือใช้ไม่อดอยาก ปลูกแล้วรวย หามาไว้ที่บ้านสักต้น นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นไม้มงคล ว่านมงคล และความเชื่อ ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่สังคมไทยเรามาช้านานนะคะ นอกจากประโยชน์หลักๆของต้นไม้ที่ให้ร่มเงา ทำให้บ้านเรือนร่มรื่น มีดอกสวยงาม ส่งกลิ่นหอม ทำให้บรรยากาศภายในบ้านมีชีวิตชีวา รู้สึกผ่อนคลาย สบายตา สบายใจแล้วนะคะ ยังมีความเชื่อค่ะว่า ต้นไม้มงคล ว่านมงคลบางชนิดนั้น ช่วยเสริมความเป็นมงคลทั้งปวง ทำให้บ้านเรือนร่มเย็นเป็นสุข มีโชคลาภ รวมถึงเสริมดวงทางด้านการค้าขาย แต่มีเคล็ดลับที่สำคัญคือ หากอยากปลูกต้นไม้มงคล ว่านมงคล เพื่อเสริมดวงแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านให้ปฏิบัติดี คือท่านต้องหมั่นทำบุญรักษาศีล สวดมนต์ คิดดี ทำดี พูดดี แล้วที่สำคัญท่านต้องทำงาน รู้จักอดออม บริหารทางการเงิน แล้วต้นไม้มงคล ว่านมงคลนั้น จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยเสริมดวงให้ท่านดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย กฎแห่งกรรม และการกระทำของแต่ละท่านด้วยนะคะ สอง ว่านมงคล โบราณว่าค้าขายดี เหลือกินเหลือใช้ไม่อดอยาก ว่านมงคลต้นที่สอง ว่านดอกทอง ว่านดอกทอง มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นอื่นๆว่า ว่านดอกทองแท้ ว่านดอกทองตัวผู้ ว่านดอกทองตัวเมีย ว่านดินสอฤาษี ว่านมหาเสน่ห์ หรือว่านดอกทองกระเจาค่ะว่านดอกทองจัดเป็นประเภทของว่านมหาเสน่ห์ค่ะ เป็นว่านโบราณหายากที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว อีกทั้งมีผู้รู้มักไม่ค่อยเปิดเผยและไม่แนะนำให้ปลูกภายในบ้าน เพราะเกรงว่าอาจจะมีผู้นำไปใช้ในทางที่ไม่ดี เพราะด้วยอำนาจของว่านอาจทำให้เกิดการผิดลูกผิดเมีย หรือผิดศีลข้อสามได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับลักษณะของว่านดอกทองกันก่อนนะคะว่านดอกทองเป็นว่านที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับขิงค่ะ เป็นว่านที่มีหัวหรือเหง้าเป็นรูปทรงกลมอยู่ใต้ดิน แต่แขนงเป็นไหลขนาดเล็ก มีอยู่สองชนิด คือว่านดอกทองตัวผู้ และว่านดอกทองตัวเมีย ซึ่งว่านทั้งสองชนิดนี้จะมีลักษณะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ คือส่วนของลำต้นและใบของเขาจะมีลักษณะคล้ายกับต้นขมิ้นค่ะ ใบจะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับ ว่านดอกทองตัวเมีย ใบจะมีสีเขียว ลักษณะของใบจะเป็นรูปใบหอก ปลายแหลม โคนใบมน ส่วนว่านดอกทองตัวผู้นั้น บริเวณเส้นกลางใบ หรือกาบใบจะมีสีแดงเรื่อๆค่ะ และสีของหัวว่าน ว่านดอกทองตัวเมียจะมีสีขาว โดยว่านดอกทองตัวเมียนั้นจะมีฤทธิ์แรงกว่าตัวผู้ค่ะ ซึ่งการออกดอกนั้นว่านดอกทองตัวเมีย ดอกจะมีสีขาว กลีบดอกสีขาวของเขาจะมีแถบกลางเป็นสีเหลืองค่ะ ส่วนว่านดอกทองตัวผู้ ดอกจะเป็นสีเหลืองค่ะตามตำราโบราณ นิยมปลูกว่านดอกทองเป็นไม้มงคล เป็นว่านมงคล เพราะมีความเชื่อว่าเป็นว่านเมตตามหานิยม ช่วยทำให้ค้าขายดี มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนร้านไม่ขาดสาย ทำมาหากินคล่อง รวมไปถึงการเจรจาติดต่อประสานงานก็ประสบผลสำเร็จ ถ้าหากปลูกไว้ในบ้าน ก็จะเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือน เพื่อนบ้านรักใคร่นอกจากนั้นแล้วยังเชื่อกันอีกว่าเมื่อเวลาที่ดอกว่านบานจะส่งกลิ่นหอมเย็น หากชายหรือหญิงใดได้กลิ่นจะทำให้กระตุ้นความกำหนัดทางเพศได้ จึงเรียกว่าว่านมหาเสน่ห์ และเพราะสาเหตุนี้ค่ะ ในสมัยโบราณผู้ชายจึงมักจะใช้ว่านนี้หุงกับน้ำมันจันทร์หรือบดรวมกับสีผึ้งสีปาก ใช้สำหรับทาตัวหรือใช้ทาปากเพราะเชื่อว่าเมื่อพบผู้หญิงคนนั้นจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นรักสนใจและคล้อยตามได้ นอกจากนั้นแล้วยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพร โดยช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลม ขับเหงื่อ และทำให้เจริญอาหารค่ะ หน่ออ่อนและดอกยังสามารถนำมารับประทานเป็นผักลวก เป็นผักสดจิ้มกับน้ำพริกอื่นๆได้ด้วยค่ะ ว่านมงคลต้นที่หนึ่ง ว่านพุทธกวัก ว่านพุทธกวัก หรือว่านสาริกาลิ้นทอง จัดเป็นว่านมงคลโบราณ เป็นว่านที่มีบันทึกมาตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วค่ะ เชื่อว่าเป็นว่านดี มีเทวดารักษา และหาพบได้ยากในปัจจุบันนี้ ลักษณะที่สำคัญของว่านพุทธกวักนั้นนะคะ ว่านพุทธกวักเป็นว่านที่มีหัวอยู่ใต้ดินค่ะ มีขนาดเล็ก ทรงเรียวแหลม แล้วก็คดงอ ไหลเลื้อย คล้ายกับรากหญ้าคา ตามตำราว่า ปลายเง่า ไหลจะกวักขึ้นลงคล้ายมือ หรือที่เรียกว่านางกวัก ผิวด้านนอกจะเป็นสีน้ำตาล ส่วนเนื้อในจะมีสีขาวขุ่นอมเหลืองนวล มีกลิ่นคล้ายกันกับว่านขอทองแก้ค่ะ ส่วนใบของว่านจะมีสีเขียว แกนกลางใบหรือร่องตรงกลางใบจะมีสีแดงเข้ม ลำต้นมีความเขียว หรือว่ามีสีเขียวคล้ายกับต้นขมิ้นค่ะ แล้วก็มีขนาดใกล้เคียงกันกับว่านขอทองแก้นั่นเอง โบราณเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกว่านนี้ไว้จะทำให้ค้าขายดี มีเมตตามหานิยม กวักคนเข้าร้านไม่ขาดสาย ซื้อง่ายขายคล่อง เจรจาติดต่อทำการค้า ก็จะมีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้การงานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เหมือนดั่งชื่อว่านพุทธกวักนั่นเองค่ะนอกจากนั้นยังจัดเป็นอีกหนึ่งในว่านมหามงคล เพราะให้คุณด้านคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ในสมัยโบราณนะคะ นิยมนำหัวว่านมาแกะเป็นรูปนางกวักค่ะ แล้วเสกด้วยคาถา อิกะวิติ พุทธสังมิ อิสวาสุ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยแปด จบ แล้วนำไปบูชาไว้ประจำบ้าน หิ้งพระตามร้านค้าขายต่างๆ เพราะเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงการค้าขาย ช่วยเรียกโชคลาภให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกประการค่ะ เคล็ดลับสำคัญนะคะ ควรปลูกว่านนี้ในวันพฤหัสบดีข้างขึ้น โบราณว่าจะดีมากค่ะ และเวลาปลูกว่านและรดน้ำว่าน ควรเสกด้วยคาถา นะโมพุทธายะ เป็นจำนวนสามจบนะคะ แล้วค่อยรดน้ำว่าน ทั้งนี้ก็เพื่อความขลังแล้วก็ความเป็นสิริมงคลค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้และความเชื่อที่ KORAPI นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ